แล้ววิดีโอนี้เรามาดูเครื่องเล่นนี้กันครับโอ้โหสูงมากเป็นแบบนั่งห่วงยางลงเขาอย่างนี้เลยครับนี่ถามจริงนี่ภาพ เอ ไอ ป่ะเนี่ย ไม่น่าใช่นะเหมือนจะเป็นภาพจริงเขาถ่ายจากกล้องที่ถืออยู่ในมือนี่นะครับอ่ะเรามาดูกันครับว่าเวลาจังหวะที่ลงเป็นยังไงอันนี้ได้ภาพแบบเห็นชัดๆเลยแน่นอนครับเอ้ยแต่มองจากมุมนี้มันดูสูงมากเลยนะครับอุ้ย บอกตรงผมก็ไม่กล้าเล่นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าความเสียวที่แท้จริงมันเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันครับอันนี้ก็ต้องจัดเซตท่าให้เรียบร้อยก่อนเพราะดูจากทางลงน่าจะแรงน่าดูนะครับผมเคยเล่นแบบนะฮะเบอร์แลนด์แค่สั้นๆแต่ดูอันนี้ครับมาพร้อมแล้วครับหูหันหน้าลงด้วยนะครับโอ้โหไป อ่ะมาดูกันครับ วึบโอ้ เนี่ยของจริงด้วยครับไม่ใช่ไอนะครับนี่โอ้แล้วหมุนด้วยเฮ้ยจะออกข้างไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้โหลุ้นแทนโอ้โหตรงนี้คือชะลอเอ้ยเหมือนจะเอาไม่ชะลอด้วยครับไปต่ออีกเหรออู้ หมุนอีก โอ้นี่คือที่หยุดครับโอ้ ของจริงครับของแท้ครับของแท้อันนี้อยากเล่นมั่งจังเลยแต่ก็แอบเสียวเหมือนกันเนี่ยโอ้โห